สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าอาจารย์แทน อายุรศาสตร์แพทย์จีนง่ายนิดเดียว ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกันกับโรคนะคะ อาการโรคปอดหมดสภาพนะคะ หรือชื่อภาษาจีนว่าเฟยเหวยนะคะ หรือ lung fibrosis นะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมาเข้าใจถึงนิยามหรือความหมายของโรคปอดหมดสภาพกันก่อนนะคะ เฟยเหวยหรือปอดหมดสภาพนะคะ คือโรคของปอดทุกชนิดนะคะ เมื่อดำเนินมาจนถึงระยะท้ายของโรคจะเกิดไฟโบรซิสที่ปอด การรักษาให้หายขาดทำได้ยาก ทำได้เพียงแค่การบรรเทาความเจ็บปวด ช่วงที่โรคซาระบาดนะคะ มีการใช้สเตียรอยด์มากนะคะ คนที่เคยป่วยด้วยโรคซาตอนนั้นปัจจุบันจะกลายเป็นโรคเฟยเหวยนะคะ หรือปอดหมดสภาพ อีกส่วนหนึ่งนะคะคือคนงานในเหมืองแร่นะคะ ที่ไม่มีมาตรฐานในการป้องกัน หรือสูดดมควันเข้าไปมากจะทำให้เกิดอาการนี้ได้เช่นกันค่ะ นิยามของเฟยเหวยนะคะ คือปอด หมายถึงตำแหน่งของโรคอยู่ที่ปอด เหวยคือใบไม้แห้งกรอบโรยรา หมายถึงหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆ ใช้การไม่ได้แล้ว เฟยเหวยนะคะ หรือนิยามโดยรวมคือหน้าที่ของปอดใช้การไม่ได้แล้ว ขยายความนะคะ เฟยเหวยเป็นอาการเจ็บป่วยของปอดที่เป็นเรื้อรังมานาน ทำให้ถุงลมของปอดเนี่ยนะคะใช้การไม่ได้ โดยมีอาการแสดงทางคลินิกคือ ไอเป็นฟอง มีการเจ็บป่วยเรื้อรัง มีการเผาผลาญตนเอง โดยสรุปเฟยเหวยมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ถุงลม ปอดใช้การไม่ได้ 2. ไอ เสมหะน้ำลายมีฟองมาก คัมภีร์จินกุ้ยเย่าเร่นะคะ ได้บรรยายไว้ว่า คนไข้ไอมาก ไอมีเสมหะเหนียวใสเป็นฟอง 3. โรคนี้เป็นโรคเรื้อรัง มีการเผาผลาญไปเรื่อยๆ อาการเจ็บป่วยที่เป็นมานานจนเรื้อรัง ในที่สุดจะทำให้หน้าที่ของปอดใช้การไม่ได้ โดยอาการทางคลินิกที่เด่นชัดคือ ไอ เสมหะเหนียวใส เป็นฟอง ไอแบบนี้เป็นข้อบ่งชี้ในการวินิจฉัยที่สำคัญ บันทึกในคัมภีร์โบราณ คัมภีร์จินกุ้ยเย่าเร่นะคะ กล่าวถึงอาการและตำรับยาที่ใช้นะคะ ในการรักษาโรคเฟยเหวยนะคะ คัมภีร์เชียนจินเย่าฟางนะคะของซุนซือเหมี่ยว ได้แยกเฟยเหวยออกเป็นแบบร้อนพองและแบบเย็นพอง ในปัจจุบันมีการแบ่งเป็น2แบบคือแบบร้อนพองและแบบเย็นพองเหมือนกัน ขอบเขตของโรคหมายถึงโรคของปอดที่มีไฟโบรซิสหรือมีแคลเซียมมาเกาะที่ปอด รวมถึงกรณีถุงลมไม่ขยายตัว ถุงลมป่องพอง ไอเสมหะเป็นฟองของการแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ สาเหตุและกลไกการเกิดโรค พื้นฐานคือจิงเย่หรือของเหลวในร่างกายไม่เพียงพอ ทำให้ปอดสูญเสียความชุ่มชื้น การสูญเสียจิงเย่มี 2 แบบคือ แบบเฉียบพลัน และแบบช้าๆ ค่อยๆ สูญเสียไป 1. แบบเฉียบพลัน เช่น เหงื่อออกมาก อาเจียนรุนแรง ถ่ายรุนแรง หรือได้รับการรักษาผิดวิธี เช่น ขับเหงื่อมากเกินไป ทำให้อาเจียนมากเกินไป ใช้ยาถ่ายระบายมากเกินไป 2. แบบค่อยๆ สูญเสีย มักเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรังที่เป็นอยู่ เช่น โรคกลุ่มความร้อน <coughs> กลไกที่ทำให้เกิดโรคเฟยเหวยนะคะ เฟยเหวยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มคือ กลุ่มอาการเย็นพอง และกลุ่มอาการร้อนพอง 1. กลุ่มอาการร้อนพอง สาเหตุมี 5 ประการคือ 1. ไอมานานโดยไอมีสาเหตุจากความร้อนฐานเย่อ 2. เป็นโรควัณโรคปอด กลไกคือมีพื้นฐานเป็นพอง ทำให้เกิดร้อนพอง มีการสะสมของความร้อนเผาผลาญจินเย่ไปเรื่อยๆ จนไม่เพียงพอ 3. ป่วยเป็นโรคหนองหรือฝีในปอด เฟยยง ซึ่งเกิดจากพิษความร้อนในปอด เพราะมีการติดเชื้อในปอด เมื่อเป็นนานเข้าร่างกายรักษาไม่หายหรือรักษาไม่ทัน ทำให้ความชุ่มชื้นของปอดหรืออินของปอดลดลง 4. ป่วยด้วยโรคเซียวเข่อหรือเบาหวาน ซึ่งมีพื้นฐานของโรคคือ อินพองและมีความร้อนแห้งร่วมกัน ไม่ว่าร้อนแก่งหรือร้อนพองก็มีผลทำให้จิงเย่ลดลงได้ ในกรณีเป็นเฟยเหวย อาจพบในคนที่เป็นเบาหวานและมีโรคปอดร่วมด้วย 5. ป่วยด้วยโรคอื่นๆ ที่มีสาเหตุจากความร้อน ซึ่งมักจะมีการทำลายจิงเย่ของร่างกาย จากทั้ง 5 สาเหตุสุดท้ายจะทำให้จิงเย่ลดลงไป ทำให้ไม่เพียงพอไปหล่อเลี้ยงปอด ทำให้หน้าที่ปอดเสื่อมสภาพ เสื่อมประสิทธิภาพ เกิดอาการเฟยเหวยหรือปอดหมดสภาพ 2. กลุ่มอาการเย็นพอง มีสาเหตุ 3 ประการคือ 1. ป่วยหนักหรือป่วยเรื้อรังมานานจนทำให้หยางชี่ของร่างกายเสื่อมไป 2. ป่วยด้วยอาการไอมานาน เช่น หืดแบบเย็น หรือเป็นโรคหอบหืดมานาน 3. อาการเจ็บป่วยอื่นๆ ที่มีอินพองกระทบหยาง สาเหตุทั้ง 3 ข้อมีผลต่อปอดม้ามและไต ทำให้หยางชี่ของปอดม้ามไตไม่พอ การแปรสภาพโดยชี่ไม่พอ ทำให้ความอุ่นที่จะไปหล่อเลี้ยงปอดและความชุ่มชื้นที่จะส่งผลไปให้ปอดไม่เพียงพอ ในที่สุดหน้าที่ก็เสื่อมประสิทธิภาพไป กลายเป็นโรคปอดหมดสภาพหรือเฟยเวย ตำแหน่งของโรคคือ ปอด อวัยวะที่เกี่ยวข้อง คือ ม้าม กระเพาะอาหาร และไต กลไกพื้นฐานของโรคคือ ปอดไม่มีความชุ่มชื้นเพียงพอ ทำให้หน้าที่เสียไป หมายถึงถุงลมแห้ง คุณลักษณะของโรค ปัจจุบันพบว่าเป็นเปิ่นพ่องและเป็นเปี่ยวแก่ง พื้นฐานเป็นพ่องแต่แสดงออกมาอาการรุนแรง การรักษาใช้วิธีพยุงเจิ้งชี่และขจัดเสียชี่ แล้วได้ผล สะท้อนว่ามีพื้นฐานพ่องแต่เป็นเปี่ยวแก่ง ถ้าเปี่ยวแก่งนอกจะมีเสมหะ ยังมีเลือดคั่งร่วมด้วย เพราะไฟโบรซิสในปอด เมื่อรักษาโดยการใช้ยาสลายเลือดคั่ง ขับเสมหะ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ปอด พบว่าได้ผลดี การจำแนกโรคแบ่งเป็นร้อนพ่องกับเย็นพ่อง การวินิจฉัย อาการทางคลินิกที่สำคัญคือ ไอ เสมหะเป็นฟอง น้ำลายเหนียวใส บางครั้งขาวเหมือนหิมะ บางครั้งเป็นเส้นใย ปริมาณไม่มาก ถ้าไอแบบนี้มานานจะเริ่มขุ่น บางคนไอไม่มากแต่พบว่าหายใจสั้นหรือหอบ ถ้าวินิจฉัยให้แน่นอน นอกจากดูจากเสมหะ ควรมีการตรวจแบบการแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วย หรือตรวจพบชัดเจนว่ามีไฟโบรซิสที่ปอด การแยกเฟยเหวยจากโรคปอดอื่นๆ 1. เฟยเหวยกับเฟยยง เฟยยงหมายถึงแผลฝีในปอดหรือกัดหนองแตกต่างจากเฟยเหวยคือ 1. อาการทางคลินิกต่างกันคือ เฟยยงมี4อาการใหญ่คือไข้สูง ไอ ปวดทรวงอก เสมหะเป็นหนอง มีกลิ่นคาว เฟยเวยนะคะ ไอเป็นฟอง เป็นใยเหนียว 2. เฟยยงกับเฟยเหวย มีความเกี่ยวข้องกันคือ โรคของปอดที่เป็นเรื้อรังมานานกลายเป็นเฟยเหวยได้ ดังนั้นเฟยยงที่เป็นมานานรักษาไม่หายก็กลายเป็นเฟยเหวยได้ 2. เฟยเวยกับเฟยเหลา 1. อาการไม่เหมือนกันเลย เฟยเหลาวัณโรคปอด มี4อาการใหญ่คือไอ ไอเป็นเลือด ไข้เป็นเวลา เหงื่อออกขณะนอนหลับหรือเต้าฮั่น เฟยเหวย ไอเสมหะเหนียวเป็นฟอง 2. คนที่ป่วยเป็นเฟยเหลามานานในที่สุดก็สามารถกลายเป็นเฟยเหวยได้ การเปี้ยนเจิ้งหรือวินิจฉัยโรค ประการแรกต้องแยกว่าเป็นร้อนเย็นโดยดูอาการทางคลินิก ถ้าเป็นร้อนพ่องเสมหะน้อยกว่าหรือเหนียวกว่า ถ้าเป็นเย็นพ่องเสมหะมากกว่าแต่ใสกว่า ถ้าเป็นร้อนพ่องจะมีกลุ่มอาการอินพ่องและมีความร้อนคือ ร้อนทั้งห้า ปากคอแห้ง ลิ้นแดง ฝ้าน้อย ชีพจรเร็ว ถ้าเป็นเย็นพ่องจะมีกลุ่มอาการเย็นพ่องคือ กลัวหนาว ตัวเย็น ปัสสาวะมาก หายใจหอบ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง หลักการรักษา เฟ่ยเหวยมีจินเย่และชี่ไม่เพียงพอจะไปหล่อเลี้ยงปอด ดังนั้นการรักษาคือเน้นบำรุงปอดและสร้างจินเย่ ถ้าเป็นร้อนพองการรักษาคือ ขจัดร้อนสร้างจินเย่ ถ้าเป็นเย็นพองการรักษาคือบำรุงชี่อุ่นปอด เฟ่ยเหวยส่วนใหญ่มีไฟโบรซิสที่ปอด อาการที่พบบ่อยส่วนใหญ่คือ ชี่ติดขัด มีเสมหะเกาะกลุ่ม และมีเลือดคั่ง หลักการรักษาคือช่วยให้ชี่เดิน สลายเสมหะ สลายเลือดคั่ง ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการฟังนิยามและก็การหลักการวินิจฉัยโรค การแยกโรคของโรคเฟ่ยเหวยหรือโรคปอดหมดสภาพนะคะ วันนี้อาจารย์แทนก็ขอจบในส่วนของโรคเฟ่ยเหวยนะคะ ใน EP แรกไว้แค่นี้ก่อนนะคะ และใน EP ถัดไปเราจะมาพูดถึงการจำแนกกลุ่มเพื่อการรักษาโรค โดยโรคนี้นะคะจะแบ่งกลุ่มเป็น 2 กลุ่มอาการค่ะ และเรามาพบกันใน EP หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ